ครับสวัสดีครับ พี่น้องชุมชนเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับวันนี้ผมก็มานั่งอยู่กับผู้บริหารของเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับหนึ่งท่านนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านฉางนะครับนายมณบุรพานะครับผมก็จะ มา สอบถามถึงนโยบายในการป้องกันนะครับยาเสพติดภายในชุมชนของเทศบาลเมืองบ้านฉางเรานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับนายมณบุรพานะครับ รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านฉางสวัสดีครับ ทนายมานะบุรพานะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่เรารับทราบกันอยู่นะครับว่าปัญหายาเสพติดนะครับของประเทศไทยของเรานะครับก็กำลังระบาดอยู่นะครับก็เป็นภายในชุมชนของเรานะครับ เราจะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งนะครับต้านภัยยาเสพติดตอนนี้นโยบายของเทศบาลเมืองบ้านฉางเรามีนโยบายในการป้องกันยาเสพติดยังไงช่วยบอกกล่าวให้พ่อแม่พี่น้องชุมชนของเรารับทราบด้วยครับ
ครับผมคือตอนนี้นะฮะนโยบายของเทศบาลเมืองบ้านฉางนะครับเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับผมคือทางเทศบาลเมืองบ้านฉางเนี่ยฮะร่วมกับทางอำเภอนะฮะแล้วก็สถานีตำรวจภูธร บ้านฉางนะครับผม ในการสนธิกำลังร่วมกันนะครับผมในการดูแลชุมชนนะฮะ เกี่ยวกับชุมชนที่ว่า กลุ่มเสี่ยงนะครับผมถ้าบุคคลในชุมชนใดนะฮะเรามีข้อมูลว่ายุ่งเกี่ยวหรือว่าใช้ยาเสพติดนะครับผม เราจะเชิญมาเพื่อที่จะให้ไปบำบัดนะครับผมคือบำบัดเนี่ยคือบำบัดให้ หายจากยาเสพติดนะครับผม
ก็ไม่ใช่ผู้ต้องหาใช่ไหมครับเป็นแค่ผู้ป่วยใช่ไหมครับ
คือเรายังไม่แปลงเป็นผู้ต้องหานะครับคือถ้าเกิด ได้รับความร่วมมือจากตัวบุคคลนั้นนะครับว่าให้มาบำบัดแล้วบุคคลนั้นให้ความร่วมมือนะฮะเราก็จะส่งเข้าบำบัดสถานบำบัดของที่เรามีอยู่นะครับผมแต่ถ้าบุคคลนั้นไม่ให้ความร่วมมือนะครับเราก็จะส่งชื่อเขาเนี่ยให้กับทางอำเภอแล้วก็สถานีตำรวจภูธรบ้านฉาง เพื่อที่จะดำเนินการของตามขั้นตอนของอำเภอแล้วก็สถานีตำรวจภูธรของเขานะครับผม
ในส่วนของปัญหายาเสพติดนะครับก็ตอนช่วงเราก็มีหน่วยงานของภาครัฐทั้ง3หน่วยงานด้วยกันนะครับก็เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็งนะครับเป็นชุมชนที่เข้มแข็งและเป็นชุมชนที่ต่อต้านยาเสพติดนะครับแล้วก็ในส่วนของ กลุ่มเสี่ยงช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ บรรดานักเรียนเป็นช่วงปิดเทอมนะครับทางเทศบาลเมืองบ้านฉางก็จัดกิจกรรมเพื่อให้ กลุ่มเยาวชนกลุ่มเสี่ยงได้ห่างไกลยาเสพติดมีโครงการอะไรบ้าง
คือตอนนี้นะครับเทศบาลเรานะครับผมมีโครงการนะฮะเกี่ยวกับกีฬาต้านยาเสพติดนะครับผม เพื่อให้เยาวชนนะฮะใช้ชีวิตแล้วก็เวลาให้เป็นประโยชน์กับสังคมและของตัวเองนะครับก็คือจะมีการแข่งขันกีฬาที่ทางเทศบาลกำหนดไว้ฟุตบอลนะฮะหรือดนตรีนะฮะแล้วก็กีฬาต่างๆที่ว่าเราจะจัดออกมา ครับผมใช่ฮะ
กิจกรรมมากมายของ ชุมชนเมืองบ้านฉางนะครับก็วันนี้ผมก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากท่านรองนายกเทศมนตรีนะครับทนายมานะบูรพาชี้แจงในนโยบายในการป้องกันยาเสพติดภายในชุมชนของเรานะครับก็อย่างที่ผมได้กล่าวไว้เบื้องต้นนะครับชุมชนที่เข้มแข็งนะครับก็ต้องเป็นชุมชนที่ห่างไกลยาเสพติดใช่ไหมครับช่วงนี้หลังท้ายนี้นะครับท่านรองนายกนะครับนายมานะบูรพาช่วยกล่าวแนะนำอะไรเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับ
คือนะฮะถ้าให้ดีนะครับผมอยากให้ผู้ปกครองนะครับผมช่วยตรวจสอบดูแลบุตรหลานของท่านนะครับผม คือพยายามตรวจสอบแล้วก็เช็คดูว่า บุตรหลานของท่านเนี่ยฮะมีความเสี่ยงในการที่ไปพบเพื่อนหรือว่าบุคคลภายนอกที่เราไม่ทราบนะฮะคือพยายามสอบถามแล้วก็ตรวจสอบก็คืออาจจะพาบุตรหลานของท่านนะฮะไปตรวจปัสสาวะ เพื่อหาสารเสพติดก่อนว่ามีหรือเปล่านะฮะถ้ามีปุ๊บนะฮะท่านก็นำเด็กของท่านเนี่ยมาแจ้งเราที่เทศบาลเมืองของเรานะฮะเพื่อที่จะดำเนินการ พาเด็กไปบำบัด นะฮะแล้วทางผมก็ขอฝากผู้ปกครองนะครับผมรู้ว่าถ้าทุกท่านนะฮะมีภาระที่ต้องดูแลทั้งงานทั้งอะไรทุกหลายอย่างนะฮะแต่ท่านก็ต้องไม่ลืมดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะครับเพื่อให้ห่างไกลยาเสพติดครับผม
นี่แหละครับ ผู้บริหารของเทศบาลเมืองบ้านฉางของเรานะครับ สิ่งดีๆนะครับเราจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมเทศบาลเมืองบ้านฉางของเราต้องขอบคุณ ทนายมานะบูรพามาณที่นี้ขอบคุณครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับทพนวัฒน์ถ่ายภาพเมธานีโด่งดังรายงานขอบคุณครับ